สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำ หมูสามชั้นตุ๋นหน่อไม้นะคะ แล้วย่าพรก็เอาหน่อไม้มาขูดค่ะเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องตัดออกนะคะ ไม่ต้องตัดขั้วออกเราก็จะไว้อย่างนี้แหละแล้วเราก็ไปตุ๋นนะคะ เราก็จะเอา หน่อไม้ของเรามาเนี่ยมาขูดเป็นเส้นๆค่ะ ขูดก็เหมือนกับที่ เราไปทำซุปหน่อไม้นะคะ แต่เราก็จะไม่เอาออกนะคะไม่เอาโคนออก แค่ตัดหน่อยหนึ่ง ตัดที่แข็งๆทิ้งไป เป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ จะเป็นเส้นๆนะคะ เราก็มาตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำมันใส่ เราจะทอดหมูสามชั้นก่อนนะคะ เราก็เอาหมูลงไปเลยค่ะไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ ใส่ได้เลย เดี๋ยวพรก็ทำชิ้นใหญ่หน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็ตุ๋น นานๆค่ะตุ๋นจน หมูนิ่มนะคะ ทอดหมูสามชั้นเพื่อให้หนังตึงๆนะคะเด็กจะได้ต้มสุกไวๆ ทอดแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเอาขึ้นได้เลย ทอดแค่ให้หนังตึงๆแค่นั้นค่ะ แล้วเราก็ตักน้ำมันขึ้นด้วยนะคะ ก็เหลือน้ำมันไว้หน่อยหนึ่งค่ะ เราก็มาผัดสามเกลือนะคะ สามเกลือคือรากผักชีพริกไทยกระเทียมกระตำ ผัดสามเกลือให้หอมๆค่ะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ แล้วก็เอาสามชั้นลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำล้างครกนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ใส่ไปให้พอดีนะคะท่วมหมูพอดี แล้วเราก็ตุ๋นค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ไป2ช้อนโต๊ะเลย ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสค่ะ1ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมจีบไปหน่อยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ชิมนะคะ เดี๋ยวพอใกล้ๆสุกแล้วค่อยชิม เราก็ตุ๋นของเราไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดที่เราทำไว้เนี่ยนะคะ ตุ๋นลงไปเลย ตุ๋นไปพร้อมกับสามชั้นเลยนะคะ จะได้นิ่มไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปต้มหน่อยค่ะ ให้หอมหอม ลองชิมน้ำหน่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เข้มข้น เค็ม แล้วก็หวานตาม เดี๋ยวใส่น้ำอีกหน่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังใช้ไม่ได้ เพราะหมูสามชั้นยังไม่เปื่อยค่ะ เราก็ใส่น้ำใหม่นะคะ ตุ๋นต่อไปก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาเปื่อยๆเราถึงจะเอาขึ้นนะคะ เราก็ใส่น้ำมันหอยหน่อยนะคะ แล้วก็ชิมรสค่ะ อร่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ เราก็ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็โรยผักชีหน่อยค่ะ ชูพริกไทยใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ สามชั้นตุ๋นหน่อไม้นะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ